รักษารากฟันคืออะไร วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกัน การรักษารากฟันคือการรักษาฟันที่ผุหรือแตกหักที่ลึกถึงโพรงประสาทฟัน จนทำให้เนื้อเยื่อข้างในฟันอักเสบหรือติดเชื้อ อาการที่แสดงให้เห็นว่าเราจะต้องรักษารากฟันคือ 1. มีอาการปวดฟันขึ้นมาเอง หรือมีอาการปวดฟันในตอนกลางคืน 2. อาจจะไม่มีอาการปวดอะไรเลย แต่มีตุ่มหนองเกิดขึ้นที่บริเวณเหงือก หรือ 3. ฟันซี่นั้นมีสีคล้ำขึ้นจากซี่อื่นๆในช่องปาก ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้นานๆ กระดูกรอบๆรากฟันจะถูกทำลาย อาจทำให้ปวด บวม หรือติดเชื้อรุนแรงได้ค่ะ บางคนอาจสงสัยว่าถ้าฟันผุถึงโพรงประสาทแล้ว อุดฟันอย่างเดียวได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะหากอุดฟันเฉยๆ เชื้อโรคก็ยังคงอยู่ในรากฟันเหมือนเดิม ต้องรักษารากฟันเท่านั้นค่ะ โดยในขั้นตอนการรักษารากฟัน คุณหมอจะเริ่มจากการกรอฟัน เพื่อกำจัดรอยผุและเปิดทางเข้าสู่คลองรากฟัน จากนั้นจะใช้เครื่องมือกำจัดเนื้อเยื่อข้างในฟันที่อักเสบหรือติดเชื้อ และใส่ยาฆ่าเชื้อตามลงไปค่ะ เมื่อคลองรากฟันสะอาดดีแล้ว คุณหมอก็จะอุดคลองรากฟัน และบูรณะในส่วนของตัวฟัน ด้วยการอุดหรือครอบฟันต่อไปค่ะ หลายๆ คนอาจเคยประสบปัญหา มีอาการปวดฟันหลังรักษาคลองรากฟันไปใหม่ๆ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ฟันที่เพิ่งรักษารากจะยังฟื้นตัวไม่ดีในช่วงแรก แต่อาการปวดจะหายไปภายใน 2-3 วันค่ะ สามารถบรรเทาอาการได้ด้วยยาระงับปวดทั่วไป เช่นพาราเซตามอล หรือไอบูโปรเฟน แต่ถ้ามีอาการปวดรุนแรงหรือนานกว่านี้ ควรรีบแจ้งให้หมอฟันที่รักษาทราบทันทีนะคะ